เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ขึ้นอยู่กับเสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม
เรา ก็รู้
และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายวรพจน์พิบูลวิริยสกุลครับ
ดิฉันมยุรีพระมาลัยค่ะ
ครับ พวกเราเป็นนักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ในนามของกลุ่มที่ 4 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ถ้าพูดถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่พระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยมาเป็นระยะเวลาเกือบ 25 ปี เพื่อที่จะชี้แนะแนวทางให้กับประสบนิกรชาวไทยนะครับ ได้ยึดถือปฏิบัติมาก่อนที่จะเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจครับ
และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางแก้ไขเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ
กินกันต่อไป จะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่ การปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควรต่อการกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความอดทน และความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี นักธุรกิจทุกระดับให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และมีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุล และพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ทั้งในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงจึงประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ 1. ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ 2. ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพัฒนาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ 3. ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
เบื้องต้นเราพอจะรู้แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงก็คือวิถีการดำเนินชีวิตที่ต้องใช้คุณธรรมนำความรู้
ครับเป็นการพัฒนาตนเองนะครับทั้งครอบครัวชุมชนสังคมและรวมถึงประเทศชาติเพื่อที่จะให้เกิดความสอดคล้องสมดุลมั่นคงครับ
ค่ะ และเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในระหว่างคนกับคนในสังคม และคนกับธรรมชาติค่ะ
โดยมีเงื่อนไขการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียง2ประการดังนี้ 1. เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องรอบด้านความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ 2. เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
ครับผมได้นำ แนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงของในหลวงมา ประยุกต์ใช้นะครับโดยการเลี้ยงหมู แล้วก็ ทั้งผลิตลูกหมูขายนะครับแล้วก็มูลมันหรือว่าขี้มันนี่นะครับก็จะไหลลงไปร่วมนะครับอยู่บ่อผักนะครับแล้วก็หลังจากนั้น นะครับผมก็เอาไปนะครับเป็นปุ๋ยนะครับโดยที่ ลดนะครับการซื้อปุ๋ยนะครับจากสารเคมีนี่นะครับก็ใส่ปุ๋ยจากมูลสัตว์จากขี้หมูนี่นะครับจากคอกหมู นะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับเป็นบ่อผักนะครับที่ตากแห้งแล้ว นะครับก็จะเอามาใส่ผักสวนครัวนะครับเป็นผักบุ้งผักชีจีนผักชีลาว แล้วก็บะเขือแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ก็ไว้บริโภคในครัวเรือน นะครับลดภาระค่าใช้จ่าย นะครับการซื้อผักมาบริโภคนะครับเหลือจากการบริโภคในครัวเรือนแล้วนะครับแล้วก็ให้ญาติพี่น้องแล้วก็ ถ้าเหลือหลายก็นำไปขายไปจำหน่ายในหมู่บ้านใกล้เคียง
ก่อนที่จะจบสกู๊ปพิเศษนี้ พวกเราขอทิ้งท้ายด้วยแนวคิดและหลักการของการพึ่งพาตนเอง ที่เขาคนนี้แม้เขาไม่ใช่คนไทย แต่เขาทำได้แล้ว และเขาทำให้คนไทยอย่างเราต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่
รากฐานของการสร้างชีวิตที่เป็นสุข คือการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องความสุขมันเป็นเรื่องของแต่ละคนมันบอกมันเป็นเรื่องปัจเจกเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจเรื่องของความคิดของแต่ละคนเนี่ยเราบังคับคนอื่นบ่ได้แต่ว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เราอาจจะคาดหวังว่าคนอื่นก็จะเห็นด้วยนำเราได้ ผมมาอยู่นี่17 ปีกว่าเลย แต่ผมว่ามันน่าอยู่เพราะผมไปอยู่บ้านนอกอยู่ในชุมชนเล็กๆซึ่งเป็นชุมชนที่พึ่งตนเองได้พึ่งพาอาศัยกันได้ทุกคนก็มีบ้านทุกคนก็มีที่ ของกินก็สดสะอาดฟรีและสำคัญที่สุดสังคมมันมีความยุติธรรมเกิดมาทุกคนก็มีหมดทุกอย่างที่จำเป็นในการดำรงชีวิตสังคมมันสงบคุยกันได้เว้ากันรู้เรื่องแต่อาจจะเลียนแบบเราบ้างเลยยังน้อยที่สุด ขอให้เปิดมุมมองให้เขาได้ให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ให้เขาคิดเองได้ ถ้าเรายังยึดมั่นในหลักการของการพึ่งตนเองและการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยสิ่งดีๆที่คนไทยมีอยู่ภูมิใจในตัวเองฮักตัวเองผมว่าคนไทยจะมีความสุขเพิ่มขึ้นครับ